สวัสดีครับ มาอยู่ในเกม ไลน์เรนเจอร์ นะครับสำหรับ แสงมืดเก่าก็จะเข้ามาแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวตัวนี้นะครับ เป็น Brown อนูบิสนะครับ เป็นร่าง 9 ดาว max นะครับสำหรับตัวนี้นะครับที่ว่า มันยังใช้งานได้ดีอยู่ไหมนะครับ เพราะว่าแสงมืดเก่าจะมาก็จะมารีวิวนะครับสำหรับแสงมืดนะครับ วันนี้ก็เริ่มจากอนูบิสนะครับ ของผมนะครับอนูบิสก็คือเป็นหลบต้านร้อยนะครับ เกียร์ก็อาจจะไม่ตันมากนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ คือตัวมันก็เป็นตัวที่ถือว่าใช้งานดีนะครับ มีคอมโบที่ ดีมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ความสามารถนะครับความสามารถแรกก็เป็น buff เคลื่อนที่นะครับ 140% นะครับ เพิ่มอัตราการหลบทักษะ 40 แล้วก็เป็นการฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ 40% นะครับ ส่วนอีก skill คือเป็น skill ที่ใช้หากินนะครับ เป็นยกเลิกอมตะ แล้วก็เป็นอัญเชิญโลงนะครับ ออกมาก็ถือว่า น่ารำคาญมากนะครับและโลงมัน มีความสามารถทำ damage ได้ดีซะด้วยนะครับสำหรับโลงนะครับ เป็นตัวชนที่ดีมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่ อยากจะได้นะครับ เป็น skill Last Attack นะครับ ถ้าตายก็ จะสุ่มนะครับ2 skill นะครับ skill แรกกับ skill 2นะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับ ส่วนตัวที่2นะครับ เป็นความสามารถ hyper ที่ ติดไม่สุดมากนะครับ แต่ว่า combo มันน่ากลัวมากนะครับ เป็นการ ขัดขวางการสร้างศัตรูนะครับ ทำให้เป็นความสามารถหนืดนั่นแหละครับ ความสามารถนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ เป็นความสามารถที่ดีที่สุดนะครับ ที่หามาได้นะครับ เป็น ร่างโคลนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวชนระยะถือว่าใกล้นะครับ ตัวนี้ครับระยะโจมตี 100 แต่ว่า โลงมันจะขยับไปนะครับ ใกล้ๆศัตรูมากๆนะครับ จะให้ดูคร่าวๆนะครับ เวลาเจอบอสนะครับเจอบอสแล้วก็จะ ไปดวลกับ เพื่อนนะครับ skill มันดีมากนะครับ เป็น skill buff หน้าป้อมนะครับออกได้ร่างโคลนด้วยนี่นะครับ นี่ครับ buff หน้าป้อมแล้วก็วิ่งนะครับ buff หน้าป้อมวิ่งมานะครับ นี่นะครับ อัญเชิญนะครับ อัญเชิญ รู้สึกว่าค่อนข้างไกลนะครับนี่ครับ นี่ครับ อัญเชิญไกลมากนะครับ ตัวบอสอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวมันยืน110นะครับ ตัวมันยืน100นะครับ นี่นะครับ แต่ว่าลงทะลุไปทางหลังนะครับ นี่นะครับ damage ไม่เยอะมากนะครับ แต่ว่า ตัวมาเยอะนะครับนี่ครับ มันป่วนมากนะครับ เป็นสายแท้งที่ ค่อนข้างป่วนนะครับ เป็นตัว buff ทีมที่ดีนะครับ นี่นะครับ เป็นตัวชนที่ดีมากนะครับ หน้าประมาณนี้นะครับ ลองเอาไปดวลนะครับ จะเอาไปเจอเพื่อนหน่อย ก็เป็น ID นะครับ ID หลักที่จะตกเป็น ID รองแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ดวลกับตัวชนนะครับ อยากจะรู้ว่ามันชนได้ดีขนาดไหนนะครับ ดูนะครับ ต้อง อันนี้ก่อนนะครับ อัญเชิญมานะครับนี่ครับ <coughs> เจอร่างแม็กนะครับ3ตัวนะครับ ก็พอใช้ได้นะครับ แต่ว่าอนุบิสนะครับ มันต้านได้นะครับนี่ครับ มันมีฟื้นฟูให้ตัวเองด้วยนะครับ แล้ว มันสามารถยืนได้นะครับ ยืนได้ ตัวเดียวนะครับ ยืนสู้ได้นะครับนี่ครับ เพราะว่ามัน9ดาวแม็กหน่อยนะครับ แต่ว่า เกียร์ไม่ได้สุดมากนะครับ ก็ยืนได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เอาไม่ลงนะครับ เอาอนุบิสไม่ลงนะครับ นี่นะครับ ตัวมัน ยังติด meta นะครับ ติด meta บางครั้งนะครับ ที่เขาจะเอา combo กันนะครับ แต่ช่วงนี้มัน combo หยุด5วินะครับ อาจจะหลุดไปบ้าง แต่ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ความสามารถก็ ครบเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับ น่าสนใจมากนะครับ ผมก็อยากให้ ID หลักมันเปิดและได้บ้างนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์ต่อไปก็ตัวจะมาแล้วนะครับ ไม่กี่วันนะครับ ตัวก็จะมาแล้วครับ อยากจะรู้ว่าตัวไหนน่าสนใจ เดี๋ยวจะทำรีวิวไปนะครับ น่าจะเป็นธาตุแสงก่อนนะครับ แล้วก็ อีก 7 วันก็จะเป็นธาตุมืดนะครับ โคตรแสงโคตรมืดนะครับ มา แบบนี้นะครับ มาเยอะขนาดไหนก็เอามันไม่ลงนะครับนี่ครับ มันยืนได้เรื่อยๆนะครับ ถ้ามันมีตัว damage นะครับ ฝั่งนี้ละลายแน่นอนนะครับ แต่ว่าตัวมันตัวเดียวก็ ทำให้ศัตรูขยับช้านะครับนี่ครับ ปล่อยตัวได้ช้ามากนะครับนี่ อดัมออกมาช้าหน่อย เขาจะปล่อยตัวได้ค่อนข้างช้านะครับ เพราะว่ามันจะหน่วงศัตรูได้นะครับหน่วง ทำให้ศัตรูมันหนืด นี่นะครับ ตัวเดียวครับต้านได้นะครับ ก็จะคร่าวๆนะครับ เอามันไม่ลงแน่นอนนะครับ สำหรับตัวของอนูบิสก็จะประมาณนี้นะครับ ยังใช้งานดีนะครับ ตัวมันถือว่ามีความครบเครื่องนะครับ ผมก็ยังทำได้ไม่สุดนะครับสำหรับเกียร์นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แต่ว่า ก็พยายาม ทำให้มันดีที่สุดนะครับ เกียร์ก็ ยังไม่ใช่เกียร์ของมันนะครับ ตัวนี้ก็ยังใช้ option มันไม่ได้นะครับ ยังอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าว่า ได้เกียร์เต็มๆมันน่ากลัวกว่านี้นะครับ damage มันไม่ได้เยอะนะครับ แต่ว่ามันเป็นตัวชน แล้วก็ตัว buff ทีมที่ดีมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แนะนำนะครับ ใครมีก็ ปั้นได้นะครับสำหรับตัวนี้ยังใช้งานดีมากนะครับสำหรับใครไม่มีนะครับ เดี๋ยวมันจะมานะครับสำหรับธาตุแสงนะครับ ไปสุ่มดูได้นะครับสำหรับวันนี้ก็จะรีวิวอนุบิสเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ